มาเอื้อกัน
อ่ะ ปู
ลงหลายๆลูกแล้วลูกต้องไปเอาขึ้นมา ไม่ต้องไปจับใส่ไปลงก็หลายๆลูก
พื้นที่ไร่กว่า
เนี่ยลงด้านน้อยยากนะอะดูน้อยเดินเออให้นายสวนเนี่ยเอาน้องสวนนี่ออกมาลงว่าแต่ไอ้เขาเป็นผู้ชายแล้วว่าไอ้
อืม
มันน้ำลงมันหลุดลงเองดอก
อืม น้ำลงมันให้
หลุดลงเองอย่างนี้อืมช่วงมันขึ้นแล้วไม่จับมันขึ้นเถอะมาช่วงตึงขึ้นค่ะ
ไหน ลูกก็ไปส่วนเอาหญ้าอยู่ข้างเขาหันใส่
อืม จั่งบ่ได้ซื้อ
ช่วงยากอยู่ค่ะ
หญ้าหญ้าควายนะหญ้าจะควายกิน.